สำหรับแฟนๆของคุณโป๊ปธนวรรธน์นะคะที่เป็นห่วงอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าอาการเนี่ยกลับมากำเริบอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เวลาจะลุกนั่งยืนเดินเนี่ยก็มีปัญหานะคะเมื่อวานนี้ไปที่กองละครเลือดทรนงค่ะก็ไปสอบถามพี่โป๊ปว่าเป็นยังไงบ้างกับอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อน
นี่นี่นี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อันอันนี้เป็นฉากในละครไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
คงไม่นะ
<laughs> ซึ่งโรคนี้พี่โป๊ปเป็นมาเขาบอกว่าเป็นมา หกเจ็ด ปีแล้วก่อนเข้าวงการอีกเนื่องจากแล้วก็อาการกลับมาเริ่มกำเริบอีกครั้งเนื่องจากช่วงนี้ทำงานหนักพักผ่อนน้อยทำให้มีอาการปวดหลังเวลายืนนานๆแล้วก็เมื่อวานนี้ที่กองละครเลือดทรนงนะคะก็ถ่ายทำคู่กับน้องเดียน่าฟีโป้นี่แหละสอบถามอาการพี่โป๊ปก็บอกว่าต้องทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องสัปดาห์ละสามวันนะคะตอนนี้ก็ยอมรับว่ามีผลกระทบต่องานบางฉากเนี่ยไม่สามารถถ่ายได้อย่างเรื่องนี้ต้องขี่มาก็ต้องขอเลื่อนทางผู้กำกับเนี่ยเลื่อนถ่ายทำไปก่อน แล้วก็ต้องเลี่ยงในการยกของหนักแล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างถูกวิธีอ่ะไปฟังอาการของหนุ่มโป๊ปกันค่ะว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับก็ไปกายภาพบำบัดแล้วก็ เหมือนกับ ประคบเย็นยืดเส้นอะไรอย่างเงี้ยทางนักกายภาพก็จะทำให้ก็ทำให้ หลังเรารู้สึกแข็งแรงมากขึ้นแต่ว่าบางอย่างก็ต้องใช้ที่ safe อะฮะช่วยบล็อกหลังเอาไว้เวลาที่เราจะนั่งนานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมันไม่หายหรอกไอไอโรคอันเนี้ยครับมันก็ เป็นโรคที่ต้องดูแลไปตลอดชีวิตนะฮะอย่ายกของหนักแล้วก็ พยายามนั่งให้ตรงอย่าเอี้ยวเก็บของยกของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายพวกเนื้อกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อท้องด้วย ต้องถูกวิธี
เป็นโรคฮิตในหมู่วัยรุ่น
อืม
ค่ะพี่จ้อก็เป็นพี่ไก่ก็เป็น
อืม
ใช่วัยรุ่นทั้งนั้นที่เป็นนะเออ
วัยรุ่นทั้งนั้นก็ต้อง
หล่อๆทั้งนั้นที่เป็น
หล่อๆทั้งนั้นด้วยที่เป็น
ดีมากดีมาก
อืม
<laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองกันนะเพราะว่าถือว่าเขาพี่โป๊บอกว่าเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาเนี่ยไม่หายด้วยก็ต้องดูแล
ครับ
อืม
ตัวเองกันแฟนๆพี่โป๊ก็หายห่วงกันได้พี่โป๊บอกดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็จะมีละครให้แฟนๆได้ชมสองเรื่องก็คือสะใภ้เจ้าแล้วก็เลือดรักทรนงที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข่าวบันเทิงที่นำมาฝากเช้านี้ค่ะ
อืม